สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจคลิปแบบเมื่อกี้นี้ คลิปดีๆมีประโยชน์ คลิปที่สามารถ เปิดสร้างรายได้ได้หรือเปิดสร้างราย ค่าการมองเห็นของเพื่อนๆเรา นะครับ ก็ เดี๋ยวผมพาไปทำนะครับ อ่าง่ายๆครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะ ก็มาดูกันเลยครับ มา เดี๋ยวผมพาไปทำกัน อ่าก็ไปทำในแอป CapCut นะครับ ตัวนี้เนาะ อ่าตัวนี้เราก็เข้าไปเลย อ่าโอเค เราเข้ามาปุ๊บอย่างนี้เนาะเราก็ไปเพิ่มโปรเจกต์เข้ามานะครับ เพิ่มโปรเจกต์เข้ามาก็คือผมไปถ่ายวิดีโอไว้นะ ผมไปถ่ายวิดีโอตัวนี้ไว้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวให้ดูก่อนเนาะแป๊บหนึ่งเออก็ถ่ายไว้ประมาณเนี้ย แล้วก็กระโดดขึ้นจับขาตัวเองประมาณนี้เนาะ อ่าก็ถ่ายยาวๆไว้นะครับ ประมาณเนี้ยให้มันเหลือพื้นที่โล่งๆนิดหนึ่งนะ ตั้งกล้องตรงๆนะครับ อ่าส่วนส่วนแรกเลยก็คือเราก็มาเราก็มาปรับคลิปก่อนเนาะ ปรับให้มันสว่างนะครับอ่า ก็ไปที่ปรับแก้นะครับ ไปที่ปรับแก้เนาะ ไปที่ปรับแก้นะครับ ใครดูแล้วไม่เข้าใจก็กลับไปรีดูใหม่ได้นะครับกับ ดูให้เข้าใจนะครับ ก่อนที่จะไปลงมือทำเนาะ อ่าโอเคครับ เดี๋ยว ผมขอสำรวจนะครับ ก็ไปปรับแก้นะครับ ไปไปคำสั่งปรับแก้นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ แตะเข้าไปเลยครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อืม โอเค มาแล้วครับ ความสว่างนะครับ ความสว่างก็เพิ่มหน่อยนะครับ ให้มันให้มันเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ความอิ่มสีนะครับ ความอิ่มตัวของสีนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับ อ่า ให้มันดูมีสีสัน ให้มันดูมี อันนี้นะครับ ก็ลองดู โอเค โอ้ โอเคเลยนะครับ สว่างถือถือว่าสว่างใช้ได้นะ โอเค อ่า เดี๋ยวเราไป ทำเลยเนาะ เราก็ไปหาพื้นที่โล่งๆนะครับ หาพื้นที่โล่งๆอย่างเงี้ย แล้วก็ ตัดไว้นะ ตัดไว้ แบ่งฉากกันนะครับ คือแบ่งฉากไว้ โอเค แบ่งฉากไว้เนาะ ตรงที่โล่งๆเงี้ย แบ่งฉากไว้นะครับ แบ่งฉากเนื้อที่โล่งๆไว้ อ่า แล้วก็ไปดูเงี้ย แล้วก็นำไอ้ตัวตัวคลิปนี้ลงมาข้างล่าง ด้วยคำสั่งภาพซ้อนนะครับแตะไปที่นี่นะอ่าแล้วก็นำลงมาข้างล่างนะครับ เอาลงมาข้างล่างเนาะด้วยคำสั่งภาพซ้อนตัวนี้นะอ่าตัวนี้นะครับคำสั่งภาพซ้อนเนาะ แตะปุ๊บก็จะลงมาข้างล่างนะครับอ่าเราก็เลื่อนเลื่อนไปมันอยู่ข้างหน้านะ ให้มันเท่าๆกันประมาณนี้นะ เลื่อนมาให้มันเท่าๆกันโอเค มันจะยาวไปเลยแหละผมว่าเนี่ย อืม จะยาวไป <laughs> ไม่เป็นไร ก็ ก็เราก็เอาไว้อย่างนี้เลยเนาะ ถือว่าเดินเข้ามาโอเค เราไปจัดการคลิปตัวบนก่อนนะครับจัดการคลิปตัวบนก่อน เราไปตึงคลิปตัวบนให้มันเป็นภาพนิ่งแล้วก็ขยายมันเต็มนะครับ ขยายมันเต็มเนาะ อ่าขยายมันเต็ม ก็ไปที่ภาพนิ่งนะครับไปที่อ่าตึงนะครับ ไปที่ตึงนะ อ่าตัวนี้นะครับคำสั่งตึงนะ แตะไปคำสั่งตึงนะครับปึ๊บมันก็จะออกมานะครับ <laughs> ก็จะประมาณนี้เนาะ อ่ามันจะเป็นภาพตึงนะครับประมาณนี้ <laughs> เราก็ขยายออกนะครับ ขยายออกตามที่เราต้องการนะ อ่าในส่วน ข้างหน้านี้ เราก็ตัดทิ้งก็ได้ลบทิ้งก็ได้นะครับ คำสั่งลบทิ้งก็ได้นะครับ <laughs> โอเคน่าจะเท่ากันนะ โอเค <laughs> แล้วทีนี้ เราก็ไปดูช่วงที่ช่วงที่เรากระโดดนะครับ ไปดูช่วงที่เรากระโดดเนาะเราเดินเข้ามาปุ๊บ อย่างเงี้ย เรากระโดด อ่า อ่าประมาณนี้ให้มันได้ประมาณนี้นะครับให้มันได้ตรงที่เราจับขาอย่างนี้นะ ให้มันได้ตรงที่เราจับขาอย่างเงี้ย อ่าแล้วทีนี้ก็แบ่งฉากไว้นะครับอ่า แบ่งฉากไว้อ่า นะครับแบ่งฉากไว้นะ อ่าแบ่งฉากไว้ปุ๊บอย่างเงี้ยนะ แบ่งฉากไว้อย่างนี้นะครับอ่า โอเคแบ่งฉากไว้อย่างนี้นะ อ่า แบ่งฉากไว้อย่างนี้ อ่าแล้วทีนี้ก็ มันขึ้นไปอย่างนี้ปุ๊บเราก็เราก็ใช้คำสั่งตึงเลยนะ อ่าเราแบ่งฉากตรงไหนเราก็ใช้คำสั่งตึงตรงนั้น ไปหาคำสั่งตึงนะครับ ไปหาคำสั่งตึงนะ นี่นะครับคำสั่งตึงนะ เพื่อให้เป็นภาพนิ่งนะ โอเค ก็จะได้มาประมาณนี้นะ ประมาณนี้ปึ๊บ อ่า ปึ๊บ ประมาณนี้นะ ลองเล่นดูนะครับ ลองเล่นดูเนาะ เดินเข้ามา กระโดดขึ้น เห็นไหมครับ ตรงช่วงที่ตึงมันจะจับขาไว้ตลอดลงปึ๊บ โอเค เราก็ได้มาประมาณนี้นะครับ <laughs> ในส่วนปลายนี้เราก็ เราก็ตัดทิ้งนะครับ ตัดทิ้งไปเลยนะ ถ้ามันยาวเกินนะครับ ตัดทิ้งไปเลยนะครับ อ่า เพราะว่ามันไม่ได้ใช้มากมายขนาดนั้นเนาะ โอเค อ่า โอเคนะครับ อืม ตรงนี้เป็นตรงที่เราตึงนะครับ อ่า เดี๋ยวเมื่อกี้ผม ผิดพลาดไป แตะที่ แตะที่เราตึงนะครับ แตะที่เราตึงนะ แตะที่เราตึง แล้วก็ลากมาให้มันยาวๆนะครับ ลากมาให้ยาวๆ ยาวๆประมาณนี้นะ ก็คือลากมาเลยครับ แต่ที่เราตึงนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ให้มันได้ยาวๆนิดหนึ่งเนาะได้ยาวๆนิดหนึ่ง ก็ประมาณนี้ก็ได้ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ได้ยาวๆนิดหนึ่งนะครับ ยาวๆนิดหนึ่งเนาะ เดี๋ยวนะ ดูว่ามันยาวขนาดไหน แล้วก็แตะ โอเค ให้มันยาวๆนิดหนึ่ง อ่า ก็ลองลองเล่นดูเนาะ ครับ กระโดดขึ้นปุ๊บจับขาตัวเองแล้วก็ให้มันยาวๆประมาณนี้นะ ยาวๆประมาณนี้สักหน่อย แล้วก็พอลงฟึบประมาณนี้เนาะ อ่า โอเค อันนี้เราก็ตัดทิ้งไปนะครับ จะได้ไม่ยาวเกิน ส่วนอันนี้เราก็แตะแล้วก็ โอเค ได้แล้วครับ ทีเนี้ย อ่า ได้แล้วนะ อ่า ก็กระโดดปุ๊บ ก็จะค้างยาวนิดหนึ่งนะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็กระโดดลงนะครับ อ่า แล้วทีนี้เราไปดูตรงที่เราตึงนะ ตรงที่เราตึงอ่ะ มันจะประมาณนี้นะ ตรงที่เราตึง เราใช้คำสั่ง บี จี ครับ ลบพื้นหลังเลยนะ ลบพื้นหลังออกเลยนะครับ อ่า ใช้คำสั่ง บี จี นะครับ ลบพื้นหลังออกเลย ตัวนี้นะครับ ลบ ออโต้ไปเลยนะครับ จะได้ง่ายๆนะครับ อ่า โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ อ่า เราใช้คำสั่ง ลบพื้นหลังไปเลย มันก็จะยังคงเหมือนเดิมเห็นไหมครับ อ่า ยังคงเหมือนเดิม อืม ก็ทีนี้เราก็ไปใช้ keyframe นะครับ ไปแตะที่ keyframe นะ keyframe เนี่ย ครั้งหนึ่ง อ๋อ เดี๋ยวเราไปหา อ่า แปลงร่างสองก่อนนะครับ คำสั่งนะครับ คำสั่งแปลงร่างสอง ไอการแปลงนะครับ การแปลงนะ มันเปลี่ยนแล้ว <laughs> ตัวนี้นะครับ การแปลงนะ คำสั่งการแปลงนะครับ ก็แตะไปที่คำสั่งการแปลงนะครับ เพื่อนๆเห็นหมุนไหม หมุนเนี่ย หมุนเนี่ย ตัวหมุนเนี่ย อ่า นั่นแหละครับ นี่คือตัวหมุนละ เราก็ไปที่ keyframe นะครับ แตะไปที่ keyframe นะ แตะไปที่ keyframe เดี๋ยวก่อนนะ มันไม่ มันไม่ไปตามผมนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ หลายคำสั่งไม่ได้นะครับ อืม เดี๋ยวนะครับ ผมแตะไปแล้วนะครับ ไปที่แปลงการแปลงนะครับ แตะแล้วก็ขยับมานะครับ โอเคนะครับ ได้แล้วนะครับ แตะแล้วก็ขยับไปนะครับ ขยับไปนะครับ ขยับไปนะครับ เสียเลย แปลงร่างผมเสียนะครับคำสั่งแปลง โอเคนะครับ ขยับไปนะครับ ไม่น่าจะได้นะครับ อีกรอบนะครับ ใช้ตัว การแปลงเนี่ยนะครับ เราใช้การแปลงเอานะครับ มันจะยากนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้มันต้องช้าๆนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ ลองดูนะครับ <coughs> ลองดูเนาะ โอเค อ่า ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ หมุนตริ้วตริ้วเลย โอเค ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อ่า โอเคนะครับ ก็พอได้คลิปอย่างนี้แล้ว เราก็ กดส่งออกนะครับเพื่อนๆ อ่า กดส่งออก เพื่อที่จะไปดูในอัลบั้มวิดีโอของเรานะครับ กดส่งออกเนาะ อ่า ก็กดเสร็จสิ้นนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูที่คลังรูปภาพหรือคลังวิดีโอของเรานะครับ ตัวนี้เนาะ ถ้าเราอยากเพิ่มเสียงเพลงหรือเอฟเฟกต์อะไรค่อยว่ากันนะครับ ก็ก็ไปใส่ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับ อ่า อ่า ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อนๆ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน อ่า หรือเผื่อไม่พลาดคลิปต่อไปก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับ